ว้าว หลังจากที่หนาวเด้อเจ้า เป็นฝนเป็นลมสามวันเด้อ ตั้งแต่วันจันทร์นะ วันนี้อากาศดีมีแดดพอขนเพิ่นนั้นมาแอวกันแล้ว มันมีการนัดด้วยนะ มีการนัดด้วย แล้วได้ของมาให้ใครดูนะคะ ว้าว โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้กระเป๋ามาให้ไผ่นี่ กระเป๋าลดราคานี่ มีเครื่องคิดเลขด้วยเด้อ สีงามขนาดเลยเอวา ดู คนเปิดมาแอลกันเนาะโห มันหนาวแล้วนะนี่นะ อากาศเย็นนะมาถึงสิบองศา มันจะเข้าใบไม้ร่วงแล้วเจ้า ไปได้เสื้อมาเหี่ยตัวนึง กับกระเป๋านักเรียน ว้าว โรยัลโดนัท โดนัทตกแต่งดีขนาดเลย มาแอวในเมืองกันเจ้าวันนี้เจ้า เดี๋ยวเดินไปแอวกัดนะ บ่ได้กินข้าวเจ้าเต้าบ่เดียวเดี๋ยวนี้นะเที่ยงแล้วนะ ออกมาตั้งแต่แต่เจ้าอะ กะไปโตเตโตเตแล้วอุตส่าห์ซื้อคือหลานเนี่ยบ่บ่เอาเสื้ออันบ่เอาเตียวตัวสักกำอะ ขนาดยี่ห้อจัดดีลดเหลืออันเป็นร้อยลดเหลือสิบปลายบ่ได้ยังมาเอานะ เตียวยีนอะเหมาะขนาดเลย แต่เรามีเยอะแล้วเราเอาให้หลานก่อนนะคะ เอากระเป๋านี้ให้หลาน ก็ได้เสื้อโปโลมาตัวนึง นั่งกินข้าวนี่ดีจ้ะบ่ได้กินข้าวเต้าบ่เดียวนะ ไปกินในกาดนัดพุ่นดีกว่า พอหนาวไปตายพอละอ่อนมันใส่สั้น ว้าว ในบ้านในเมืองเพื่อนเจ้าเยอรมันตอนนี้เจ้าอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วเจ้า ขายหน้าเขาบ่ได้ ไปหากินข้าวดีกว่า หากินขนมปังสักกำก่อน นี่จะไปถ่ายกาดนัดเขามีอย่างนะ